ฉันจะไม่ยอมให้ลูกสาวฉันแต่งงานเด็ดขาด
นี่ ฉันเป็นสาวแล้วเหรอเนี่ย
แม่ แม่อยู่ไหนเนี่ย
สี่ลูก วันนี้แม่ไปทำธุระที่ต่างจังหวัดนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่กลับ
อ๋อ โอเค Yes! แม่ไม่อยู่บ้าน เรียกเพื่อนผู้ชายมาปาร์ตี้ที่บ้านดีกว่า แพทริก
โอ๊ยอะไรวะเนี่ย ปาร์ตี้เหรอ ยายสี่ฉันไม่อยู่บ้านวันเดียวแกกล้าเอาผู้ชายมามั่วในบ้านฉันได้ยังไงเนี่ย ไอ้อะไรเนี่ยอย่ามาทำกับบ้านฉันแบบนี้นะ ยายสี่นะยายสี่
ที่รัก วันนี้แม่เขาไม่อยู่บ้านอ่ะ เรามาสนุกกันดีกว่า
ได้สิครับ ที่รัก ผู้หญิงคนนั้นใครอะ
ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เขาไม่รู้จักอะที่รักชวนเหรอ เขาไม่ได้ชวนนะ
ผมก็ไม่ได้ชวนนะ ไม่แน่เขาอาจจะมาหาคู่เดทในงานเราก็ได้
ทำไมแกถึงแต่งตัวโป๊แบบนี้
คงงั้นมั้งคะ แต่เขาขอเตือนไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าห้ามยุ่งกับเธอเด็ดขาด ถ้ายุ่งแล้วก็ โดนแน่ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ว่าเรามั่นกันแล้ว
ที่รัก ที่รักไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะ สบายใจได้เลย ผมไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอก ถ้างั้น ผมขอตัวไปคุยกับเพื่อนก่อนนะ
ค่ะ
เนี่ย ผู้หญิงคนนั้นใครวะ มึงชวนมา
หึไม่รู้จักนะกูไม่ได้ชวนด้วย
ก็ดี ถ้างั้นมึงกันซีนให้กูหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวกูเข้าไปคุยกัน ฝากด้วย
ได้ รายการ yes
เอ่อขอโทษนะครับ พอดี ผมไม่รู้ว่าผมชวนคุณมางานปาร์ตี้ด้วยอะ เราเคยรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าครับ
เออ ไม่ค่ะ
ผมแพทริกครับ
ฉัน กดชาเบลค่ะ
คุณสวยมากเลยนะครับ ชุดคุณก็ สวยเหมือนคุณเลย
เออ ขอบคุณค่ะ
มาครับผมช่วยถือ ว่าแต่ คุณได้นัดใครไว้หรือเปล่าครับผมเห็นคุณมายืนรอตั้งนานแล้ว
อ๋อคือเพื่อนฉันนะคะเพื่อนฉันเขานัดให้มาค่ะแต่ว่าฉันยังไม่เจอใครเลยแหมเมื่อกี้คุณก็ชมฉันซะเยอะเลยนะคะ คุณเองก็ หล่อเหมือนกันนะคะ
ขอบคุณนะครับ แต่จริงๆผมก็ โสดอยู่ด้วยนะ
นี่ โอ๊ยกล้าจูบแฟนฉันเหรอ
ที่รักอยู่ๆเขาก็มาจูบผมอะ
อ้าว ก็เมื่อกี้นายบอกว่านายโสดดิฉันก็เลยจูบไง
โห ยังโกหกชวนก็ไม่ได้ชวนหน้าด้านมางานคนอื่นอีกอะสารเลวจริงๆ
ก็เขาบอกว่าเขาโสดจริงๆบอกเขาไปสิฮะ
ที่รักผมไม่ได้พูดเลยนะอยู่ๆเขาก็มาจูบผมเองอะที่รักผมกลัว
ฉันรู้ค่ะ ว่าคุณไม่ตาต่ำเอาผู้หญิงใต้ต้นมะขามแบบนี้หรอกออกไปได้ละออกไปเลย ออกไปสิ
โอ้ยจริงด้วย นี่ เฮ้ย โอ้ยเหลือแค่ชั่วโมงเดียวทำไงดีอะ จะทำยังไงดีให้ยายซีเห็นว่าไอ้แพทริกเนี่ยมันไม่คู่ควรกับลูกสาวของฉัน โอ้ยทำไงดีทำไงดีทำไงดี เฮ้ย แต่นี่มันบ้านฉันนี่ อย่างนี้ต้องใช้แผนเด็ด เจอแน่
ซีว่างนะ
ค่ะ ไอ้ชั่ว นี่แกกล้าดีไปหลอกลูกสาวฉัน เรื่องเนี้ย สีต้องได้รู้ความจริง นี่ฉันมีเรื่องต้องคุยกับเธอ มานี่
โอ๊ย โอ๊ย ฉันไม่อยากฟัง ดูหน้าอย่างเธอแล้วเนี่ย เธอคงลานมากสินะ ถึงมาหาผัวคนอื่นถึงที่อ่ะ
นี่จะด่าอะไรฉันก็ด่าเลยแต่ช่วยฟังฉันก่อนได้ไหม
โอ๊ย ไม่อยากฟัง
เมื่อกี้ฉันเห็นแฟนของเธอเนี่ยจูบกับผู้หญิงคนอื่นในห้องครัวไม่เชื่อก็ตามไปดูสิ
เธอพูดอะไรของเธออ่ะแพทริกเขาเป็นคนดีจะตาย เขาไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอก ฉันไม่เชื่อ
สวัสดีครับคนสวย
เสือกไปไหนก็ไปไป
เอ้า
เน่ กล้าทำตัวต่ำใส่เพื่อนฉันได้ยังไงหืมอวดดีนักนะมึง
ตบสิ ฉันเบื่อจะจะพูดกับคนอย่างเธอแล้วนี่ถ้าเธอไม่เชื่อเนี่ยเธอก็ตามไปดูสิ
เลิกปั่นได้ละ ดูหน้าก็รู้ว่าชอบโกหก
ได้ จะไม่ไปดูใช่ไหม อ๋อ พอดีเลยฉันมีเบอร์แม่เธอด้วยอะ โทรไปฟ้องแม่เธอดีกว่าว่าเธอเนี่ยแอบเอาผู้ชายมาปาร์ตี้ในบ้านของเขาโดยที่ไม่รับอนุญาต ดูสิ ว่าเธอจะโดนอะไรบ้าง คิดดูให้ดีล่ะ
โอ๊ย ไปก็ได้เว้ย
เฮ้ยมึง ซีกับคนที่ชื่อกชเบลกำลังจะมา มึงรีบกลับเข้าไปทำงานเร็ว
มึงอย่ามาขัดจังหวะกูได้ปะฮะมึงกลัวอะไรวะซีมันไม่มาหรอกมึงไปได้แล้วไป
ทำอะไรกันอะ
ที่รัก มาได้ไงอ่ะ นิบแพม เป็น ลูกพี่ลูกน้องกับผมอะ
เลิกตอแหลได้ละ พี่น้องอะไรยืนจูบกันแบบนี้อ่ะ เราเลิกกันเถอะ
ที่รัก ฟังผมอธิบายก่อนนะ
ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น แกก็เจ้าชู้เหมือนที่แม่ฉันบอกไม่มีผิดเลย ฉันไม่น่าไปหลงรักคนอย่างแก
แต่ผม
พอได้แล้ว ออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว
เออ กูไปแน่ กูก็ไม่ได้อยากจริงจังกับคนอย่างมึงตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ไอ้ชั่ว โอ้ลูก ไม่ต้องร้องนะลูกนะ
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เธอเรียกฉันว่าลูกเหรอ
ฉันขอโทษนะที่ทำให้เธอต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบเนี้ย
ไม่เป็นไร ฉันต่างหากที่ต้องขอโทษ ฉันไม่เชื่อคำพูดเธอเองอะ อีกอย่าง ขอบคุณนะ ที่เธอยอมช่วยฉัน ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้จักกันก็ตาม
ไม่รู้จักเหรอ เราสองคนน่ะ รู้จักกันดีเลยด้วยซ้ำ เพราะว่าเราสองคน เป็นแม่ลูกกันไง
เธอพูดอะไรของเธอ อย่ามาล้อเล่นถึงแม่ฉันนะ
แม่อยากใช้เวลาที่เหลืออยู่ กับหนูให้นานที่สุด แต่มันหมดเวลาของแม่แล้วลูก
นี่มันเรื่องอะไรอะแม่
ในที่สุด แม่ก็ทำให้หนูรู้แล้ว แม่หมดห่วงแล้ว
แม่ แม่พูดถูกทุกอย่าง แพทริกไม่เหมาะที่จะเป็นคู่ชีวิตหนูเลย หนูขอโทษนะ ที่หนูไม่ฟังแม่เลยอะ
ไม่เป็นไรเลยลูกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ เรื่องที่ผ่านมาแล้วก็ให้มันแล้วไป ผิดที่แม่เอง ที่ไม่พูดกับหนูให้มากพอ เอาแต่บังคับหนู ต่อจากนี้ หนูต้องดูแลตัวเองดีๆนะลูก ถ้าหนูจะคบกับใคร ต้องดูเขาให้นานๆชีวิตคู่ มันไม่ง่ายเลยนะลูกนะ
ค่ะแม่ หนูเข้าใจแล้ว
ก็มีน้ำยานี้แหละค่ะที่ช่วยคุณได้ แต่ราคามันสูงมากเลยนะคะ
จะราคาเท่าไหร่ ฉันก็ยอมจ่ายค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ คุณต้องจ่ายด้วยชีวิตของคุณที่เหลือ
ได้ค่ะ ฉันยอม